เราดูข่าวนะครับในเบื้องต้นคิดว่าคุณทวีเนี่ยไปช่วยคุณทักษิณหลังจากที่คุณทักษิณถูกศาลฎีกามีคำสั่งให้กลับไปรับโทษ1ปีวันรุ่งขึ้นในวันที่10กันยาคุณทักษิณก็ยื่นถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษซึ่งหลักตามปกติการขอพระราชทานอภัยโทษนั้นรัฐบาลโดยกระทรวงยุติธรรมจะต้องถวายความเห็นประกอบพระบรมราชวินิจฉัยเพื่อให้นายกรัฐมนตรีนำความกราบบังคมทูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณทวีสอดส่องก็ทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อนำความกราบบังคมทูลไล่พฤติการแห่งคดีไล่ถึงคุณงามความดีแต่ว่าพารากราฟสุดท้ายนั้นเนื่องจากว่าศาลฎีกาได้มีคำสั่งให้ทักษิณเนี่ยเข้าไปรับโทษ1ปีจึงมีความเห็นให้ยกฎีกาก็แปลความว่ายกคำร้องเอกสารนี้ลงวันที่23กันยาก่อนครม.ใหม่ถวายสัตย์ก็สรุปความว่าท้ายหนังสือนั้นก็คือการยกฎีกาตลอดระยะเวลาหลายวันที่ผ่านมานั้นคนทั่วไปก็เข้าใจว่าคุณทวีช่วยคุณทักษิณเรื่องนี้แต่ข้อเท็จจริงนั้นคุณทวีเองก็ยกฎีกาที่คุณทักษิณยื่นเข้ามาใหม่ต่อมาก็มีความเห็นเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องกันมากมายทั้งเรื่องข้อกฎหมายทั้งเรื่องข้อเท็จจริงว่าทำได้หรือไม่เพราะการยื่นถวายฎีกาครั้งแรกเนี่ยนะครับไม่ได้ผ่านเรือนจำและเนี่ยนะครับไม่ได้ผ่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมแต่ประเด็นหลักก็คือว่าขณะที่ยื่นมีสิทธิ์ที่จะยื่นแล้วหรือยังเพราะการที่ศาลฎีกาออกคำสั่งให้กลับไปรับโทษ1ปีนั้นแปลความกันว่ายังไม่ได้ติดคุกสักวันเมื่อยังไม่ได้ติดคุกสักวันหนึ่งจึงยังไม่ได้อยู่ในสถานะของการเป็นนักโทษเด็ดขาดที่ถูกคุมขังโดยกรมราชทัณฑ์โดยเรือนจำผมก็ไม่รู้ว่าใครทำอะไรแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผมหรอกที่จะไปยื่นว่าการยื่นถวายฎีกาดังกล่าวนั้นเป็นโมฆะหรือไม่ถ้าโดยข้อเท็จจริงนั้นเมื่อศาลสั่งกลับไปรับโทษ1ปีแปลความง่ายๆว่ายังไม่ได้จำคุกสักวันเมื่อยังไม่ได้จำคุกสักวันหนึ่งก็ไม่เข้าข่ายคนที่มีคุณสมบัติที่จะยื่นถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษนี่ครั้งแรกส่วนครั้งที่สองนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมทวีสอดส่องตีตกแต่ว่านายกรัฐมนตรีก็ต้องนำความกราบบังคมทูลประกอบพระบรมราชวินิจฉัยข้อเท็จจริงก็มีอย่างนั้น